อ่าสวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับผม ผมจะมา สอนวิธีทำปลั๊กไฟใช้เองนะครับผมสำหรับ มือใหม่นะครับถ้าเป็นพวกช่างก็ทำได้สบายๆอยู่แล้วนะครับผมแต่สำหรับ มือใหม่นะครับที่อยากจะทำปลั๊กไฟใช้เองนะ แบบว่าใช้งานหนักๆได้นะครับผมไม่เพียงแต่ใช้ ดูทีวีหรือว่าเสียบพัดลมเท่านั้นนะครับผม เรามาทำเองเนี่ยสามารถจะใช้กับตู้เชื่อม ไฟเบอร์สว่านอะไรได้หมดเลยนะครับผมสายไฟก็จะเป็น สองจุดห้า นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะก็จะมี นะคีมนะครับแล้วก็คัตเตอร์กับ ไขควงนะครับผม แล้วก็มีสองตัวนี้ ตัวหัวปลั๊กเสียบกับ ตัวปลั๊กไฟนะครับ เรามาต่อหัวก่อนนะครับผม ก่อนอื่นก็แกะมาดูก่อนเลย โอเค ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็ต้องแกะตัวสองตัวนี้นะให้คลายให้รวมก่อนนะ ก็มาปอกสายนะผม ปอกสาย ให้เท่ากัน จากนั้นนะให้ ม้วนนะครับม้วน หักเงี้ย นะครับทั้งสอง สองอันเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ ขันเข้าไปนะครับ ให้แน่นๆเลย ก็จะได้อย่างนี้นะครับ นี่ ห้ามให้ชนกันนะครับผมแล้วก็ให้งอด้วยนะครับถ้าไม่งอเนี่ยมันจะไม่แน่นเนาะถ้าเสียบตรงใช้นานเข้ามันจะหลุดได้นะครับผมต้องงอแล้วก็ขันให้แน่นนะครับผมสองสายนี้ห้ามชนกัน สลับกันได้นะครับเพราะปกติเราเสียบเนี่ยเราเสียบทางไหนก็ได้ใช่ไหมตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับผม ได้เลย หลังจากนั้นก็ ปิดฝา โอเค ในส่วนของหัวปลั๊กก็จะประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้มันแน่นนะครับผม แกะข้างในนะครับ ดูว่าเป็นยังไงก่อน ถึงค่อยปอกสายเนาะ นี่นะครับผม ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะมีสายดินด้วย แต่ว่าเราเอาไปใช้แบบไม่ได้มีสายดินนะครับผม ใช้เป็นปลั๊กพ่วงใช้งาน เราก็จะไม่ไม่ติดสายดิน ถ้าใครจะติดสายดินก็มาติดข้างหลังเอานะครับ นี่คือส่วนของสายดินนะครับผม แต่อันนี้เป็น L กับ N ครับ เราก็เอาไฟมา ต่อตรงนี้นะครับผม สอง สองขั้วนี้นะครับ ขั้วบวกขั้วลบ นะครับขั้วที่มีไฟกับขั้วที่ไม่มีไฟนะก็แยกกันไว้นะผมห้ามให้ชนกันนะผม โอเค อันนี้สามารถแทงแทงทะลุไปได้ทางโน้นนะ มันก็จะแน่นอยู่นะครับ เราแทงทะลุไปแล้วก็ขันให้แน่นนะครับ ส่วนนี้ตักให้พอดีก่อนนะผมเพราะมันยาวเกินก็ตักทิ้ง นะตักไปก่อน ก็ปอก ปอกสาย ปอกสายประมาณเซนหนึ่งเซนครึ่งนะ นี่เราก็แทง เนื่องจากว่าสามารถแทงทะลุไปได้ไง นะครับเราก็แทงทะลุไป แล้วก็ขัน ให้แน่นนะครับ ขันให้แน่น โอเค แล้วก็ส่วนที่งอเราก็สามารถดัด นะครับ โอเคดัดกลับมาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์ ให้มันแน่นๆเลย โอเค กับประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ปิดฝาได้เลยนะ ขันให้แน่น มีน็อต สกรูนะสองตัวนะครับ โอเค ครับ นี่นะครับผม หัวท้ายนะครับผม เสร็จเรียบร้อยละ ตอนนี้ก็เสียบใช้งานได้เลย เสียบ ตอนนี้เราก็มาลองเทคดูนะครับผม เสียบนะครับ เสียบเข้าไปแน่นๆนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าเวลาใช้นะไม่ควรไปต่อตรงกับ ตัวคัทเอาท์นะครับผม ไม่ควรไปต่อเติมไปต่อตรง เพราะว่าเราไม่มีอ่าเบรกเบรกเกอร์เนาะ ไม่มีตัวตักไฟ แต่อย่างไฟบ้านเนี้ยเราในบ้านอ่ะมันมีตัวตักไฟอยู่แล้ว เราก็สามารถที่จะเสียบใช้อย่างนี้ได้เลยนะ เพราะตัวนี้นะผมไม่มีฟิวส์นะครับ ไม่มีฟิวส์ก็คือต่อตรง แต่ว่าในบ้านเนี่ย เรามี ตัวตักไฟนะ ตัว ควบคุมไฟอยู่แล้ว ก็เลยสามารถทำได้ อันนี้สายไฟสายไฟก็ ยาวนะครับ ยาวประมาณสิบกว่าเมตรได้ สิบยี่สิบเมตรได้นะครับผม โอเค ตอนนี้เราเสียบไฟมาแล้ว ก็เรามาเช็คดูนะครับผม โอเค ตอนนี้เราต่อไฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เรามาลองกับ นี่ครับสว่านดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ เสียบได้เลย โอเค ครับ สว่าน ครับใช้งานได้นะครับผม ก็เวลาใช้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับผม นี่ครับ เราทำเองใช้เองได้ ดึงไฟไปใช้นะครับ ในหน้างานในงานก่อสร้างเนี่ยครับ เราสามารถต่อใช้เองได้นะสำสำหรับคนที่ มือใหม่นะครับ มือใหม่ที่เริ่มทำนะครับผม คนที่ทำเป็นก็ โอเคครับ ก็คงทำได้อยู่แล้วนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผมที่กดที่ดูนะครับ ถ้า ดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Win Channel ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ ง่ายๆนะครับผม โอเค